เช้าขึ้นมาแขวนชายคาเรียงรายนำนกต่อคู่กายเดินสายเข้าป่าใหญ่ สายมาเลสายป่าสายนกไทย
กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับแฟนรายการร้อยเรื่องราวชาวนกเขานะครับเสียนเหล็กเสียนใหญ่เสียนไม่เสียนเขา อาจารย์นกเขาทุกๆฐานนะครับที่มานกเขาทุกๆคนทุกๆขายทั้งเหนือใต้กลางอีสานตะวันออกฝากบอกไปถึง FC ทั่วอาเซียนพี่น้องครับเวียนไปถึงกรุงลงกาแม่น้ำคงคาซาละวินทั่วทิ้นคนเล่นนกนะครับ วันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องไปพบกับ ปืนต้านก้องการ เล่นนกต่อนกเขานะครับพี่น้องครับ หลังจากได้ดูจากคอมเมนต์มาไล่ๆคอมเมนต์นะครับปัญหาหายปัญหาปืนต้านปัญหาที่คิดว่าไม่มีแล้วในวงการนกเขาแต่ว่ายังมีมือใหม่นะครับเข้ามาสัมผัส เข้ามาชื่นชมเข้ามาลงบนสะดีของนกเขาของนกต่อเริ่มตั้งคำถามมาจากตะกอไก่ก็ไก่ก็ควายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นเรื่องราวของปืนต้านตั้งแต่การลำเชือก อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆในตัวของนกเขาเนี่ยนะครับการออกไปโตเรามีอะไรมั่งอุปกรณ์อะไรมั่งสำคัญบรรลือมีประโยชน์การใช้งานแบบไหนนะครับเริ่มมาแต่รังนอนแล้วก็ ลูกมุน ลูกมุนนี่เรียกว่าลูกมุนนะครับ ทำหน้าที่บรรลือเดี๋ยวผมมาขยายบรรยายอีกทีนะครับแล้วก็ลูกต้วง นะครับรังนอนลูกมุนลูกต้วงแล้วก็เชือกลำเชือกลังนะครับแล้วก็ ลักนกเขานะครับ ขั้นตอนมารวมประกอบกันบรรลือในการใช้งานและก็แต่ละอย่างมีประโยชน์ อย่างไร มาดูกันครับมาชม เริ่มจากรังนอนก่อนนะครับรังนอนเข้ามาดูไกลๆเลยครับพี่น้อง จะทำในลักษณะแบบนี้นะครับ ทักไอออกมาแบนๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น ปรับรูดก้าวรูดออกตามเหล็กตามเยื่อได้ เพื่อที่จะไปใส่ในข้ากองนกนะครับ ข้ากองนกเนี้ยนะครับจะใส่แบบนี้ นะครับ ความแบนตรงนี้นะครับทำให้เชือกไม่บาดตีนนกนั่นคือประโยชน์ของมันนะครับทีนี้ รูดก้าวไปจนเท้าถึงตีนนกแต่เดี๋ยวผมจะจับนกไม้จมไม้ดูไม้เล่นะครับว่าบ่ใส่แต่เหลวมันเป็นมันหรือนี่คือประโยชน์ก่อนนะครับ ทีนี้นำไม้เนี้ยนะครับรังนอน พี่น้องไล่คนนะครับตัวมาท่ามมาทำมันหรือผมก็รีวิวไปให้เล่ให้ชมกันเลยนะครับ เราจะใส่ก้าวไปในรูนี้นะครับเนี่ยนะครับ มาใส่กันในรังนอน ลูกมุนนะครับมาใส่กันในรังนอน นี่จะได้เป็นหนึ่งรังนอนสองลูกมุนเลย สามเชือกลังนะครับ มาแลกไกลๆเลยนะครับเชือกลังนี้ เราใส่โดยที่จะไอ้ชอเป็นวัวตุ่มวัวโบ้งไว้นะครับ ใส่ไอ้ส่วนทางกันไปเลยกับรังนอนนะครับนี่รังนอนวัวนี้ เชือกมุนก็ต้องใส่ไปแต่นี้นะครับ ใส่ไปแต่ใน ใส่เข้าไป ดึงไปนะครับ เมื่อดึงไปแล้วนี่เลยนะครับประโยชน์ของลูกหมุน เวลานกมันเดินเวลานกมันดินเวลานกมันปลำมุนไปมุนมาเชือกมันจะไม่ปั้นนะครับมุนได้ทั้งวัน ปลอลูกหมุนนี่ทำหน้าที่ให้เชือกเกลียวเชือกมันเล่นตัวไปได้ทั้งวันนะครับเชือกมันจะไม่ปั้นอันนี้ประโยชน์ของมันนะครับ นี่คือรังนอนไปได้ในก้านกแล้วก็ป้านมาเรื่องลูกหมุน แล้วมายังเชือก ที่นี่ลูกถ่วงนะครับนี่ลูกถ่วงใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ สักเดียวผมจะมาบอกแล้วนะครับลูกถ่วงนี้มีประโยชน์ในการใช้งานอย่างไรเมื่อได้เห็นของจริงต่อเดียวนะครับ แล้วก็นำมาในลำในลักนะครับ ลักประกอบด้วยซ่องลักจึงนะครับ นี่เรียกว่าลักนา ลักนาคือลักที่เอาไปไหวไกลนกนี่คือลักลัง ลักลังนะครับ ประโยชน์เป็นอย่างไรนะครับ ระหว่างลักสองลักนี้แต่เดียวนะครับ มาชมมาดูวิธีการใช้งานและก็ประโยชน์ของมันเป็นอย่างไรนะครับสำหรับมือใหม่นะครับเน้นว่าสำหรับมือใหม่ไอ้สำหรับเซียนนกเขาต่างกลางนี้นะครับ เข้าใจกันอยู่เลยเรียนรู้กันอยู่เลยนะครับมือใหม่ก็ไกลนะครับมาชมมาแลกกันได้นะครับลูกหมุนสองตัวนะครับ ผมคิดขึ้นมาเองเลยหลังจากไปศึกษาสัมผัสเรียนรู้เรื่องนกโต พ้นรายงานมันหรือผมจะอ้ายเคล็ดลับแบบไม่แบบพี่น้องได้ปรับจำมีแบบไหนก็แล้วแต่นะครับแต่สำหรับของผมนี่ลูกหมุนสองตัวเดี๋ยวให้ไปแลกกันตอนท้ายนะครับเดี๋ยวจะได้แลกกันแล้วนะครับอธิบายขั้นตอนต่อไปหลังจากทำเสร็จนะครับ มา เมื่อก้าวไป นะครับไปโลก นี่ ครูโฟเค นะครับจับ สัมผัสกับนก ให้นวลมือให้นิ่มมือนะครับมาดูไกลๆดีๆนะครับนี่ มาเลยนะครับรังนอนก้าวไปอยู่ในก้านก นกดินนกเดินนกจุนนกนุดอะไรมันไม่เจ็บก้านะครับเพราะว่ามันมีตัวนั้นและมาถึงลูกหมุนนะครับ ลูกหมุน นกจะบินจะเดินจะวนจะไปจะมาลูกหมุนนี่ทำหน้าที่และนานนะครับที่นี่ที่ผมบอกว่าผมมีไอ้เคล็ดลับนะครับลูกหมุนรองจวงเข้ามาดูแกๆนะครับโดยเฉพาะไอ้เจ้าโฟเคนะครับ ผมจะจ่ายลูกหมุนสองตอนนะครับซึ่งเมื่อผมแลกกันตัวไม่เลยนะครับประเทศมาเลเซียประเทศสิงคโปร์ประเทศเวียดนามพม่าลาวกัมพูชานะครับจะมีลูกหมุนนี้ช่วงเดียวก็เดือช่วงนี้นะครับแต่สำหรับผมจ่ายร่องช่วง ประโยชน์ไอ้ไรนะครับมาแลกกันนะครับ เวลานกลงปั๊บนะครับช่วงแรกนี้ผมลากปั๊บ ระยะไม่ต้องวัดเลยนะครับนกออกจากกรงแล้วผมลากกึ๊บมาถึงปักไอ้นี่ได้เลยปั๊บ ไม่ต้องไปดึงว่าสั้นหรือยาวนะครับ เพราะเราเรียกเร็วเราก็นกไอ้ตัวนี้นะครับมันจะบินพ้นระยะบินลงดินลงดินขานี้เลยนะครับผมใช้หกมุนรองจันทร์ พอยิกออกจากลงปั๊บนกไปตึงยืนปั๊บจักเกียดปั๊บปักปุ๊บได้ทันทีนะครับไม่ต้องเกี่ยวเชือกอีสั้นเชือกยาวระยะของนกมันจะกาได้ทุกว่ามันบินพ้นเล่นลมประมาณไหนลงปั๊บความสวยงามนะครับเชือกนี้เราจะปรับสั้นยาวได้แล้วแต่นกนะครับมันจะ ชอบแบบไหนพ้นเราเลยจังว่ามันนะครับ จักไอ้สั้นมาเลยพูดจึกพูดจึกพูดจึกด้วยแต่ว่าเล่นลมหน้าไหนยาวไปทั้งนิดนะครับหลังตัวบินเวียนเมียนมุนนี่คือเคล็ดลับของผมเองนะครับ โลกมุนร่องจวงนะครับ ปั๊บ ประโยชน์ของมันนะครับพอเราหยิกนกไปแล้วนะครับดึงปั๊บมาดึง ได้ระยะทันทีแล้วก็ล็อก ไอ้ลูกต้วงไว้กับลักกับบัวลักนะครับ ตามว่าประโยชน์อะไรเวลานกเตียวเดินนะครับ ลูกต้วงเนี้ยนะครับเตียวไปเกกานะครับเตียวดึงเวลานกเตียวบินบินขึ้นบินลงบินขึ้นบินลงลูกต้วงนี้ก็จะบัดเตียวกวัดมันซ่าตีนนกนะครับมันเสี้ยวตีนเพราะฉะนั้นพอเราดึงปั๊บลูกมุนนี้มาปักล็อกกับหัวลักเลยครับ นี่เลยนะครับผมพยายามคิดว่า ทำปันผือรักที่ย้ายลูกต้วงนี้ปั๊มปั๊ม นะครับลงพอดีกล็อกดังกล่าวเลยนะครับนั่นนะครับพยายามคิดว่าทำปันปลือไอ้เกบานาว่าหัวลักกับลูกท้วงเลยมันจะเดินหลากนกอยู่เนี่ย มันไม่จบไม่ได้นักทีก็เลยคิดประดิษฐ์ขึ้นมาว่าจ่ายลูกมุนต้องช่วงนะครับ ช่วงแรกนกมุนธรรมดานะครับแม่วายเวียนลักแต่เดยตัวนี้เป็นตัวเล่นนานให้มันมุนนะครับ เวียนลักไปแต่เดยตัวนี้เล่นนานให้มุนเพราะตัวนี้มาล็อกลูกท้วงวายกับหัวลัก ล็อกแล้วนะครับมาเลยบึ้ม บึ้มปั๊บ เรียบร้อยอันนั้นคือการจ่าย นี่ อ่านอาชีพของมันนะครับตัวนี้ครับเจ้าโฟกี้นะครับ พี่น้องที่เอาลูกไปแล้วนะครับ ตายรายอ่านพ้นกันมาแล้วนะครับสำหรับน้องคานินปินโยยิงนะครับบอกว่า ลูกก้องโฟเก้นี่บินหมากนะครับบินหมากโบ้นหมากที่อยู่บนชานนะครับกาหนองไม้ในวงการนะครับปานกไปเป็นไส้พันไล่ตัวจากเอสเคความไส้มาลีให้ก้องแข็งๆไปนะครับพอแล้วนะครับลักที่นี่นี่แล้วนะครับลักหน้าและลักหลังประโยชน์ของมันแบบนี้นะครับนี่คือลักหน้า ลักหน้าหมายถึงลักแต่อยู่แขนนกนะครับ จ่ายวัดระยะ ลำนกตรงเนี้ยนะครับให้อยู่ระหว่างคลื่นที่ปักไว้คลื่นที่ปัก ลักจะอยู่กลาง แล้วก็ลักลังนี่ก็มีหน้าที่นะครับบางคนชอบเชือกสั้นบางคนชอบเชือกยาวตัวนี้เป็นตัวที่เล่นตัวไปมานะครับ เล่นตัวไปมาเพราะฉะนั้นเราจะดึงมาตัวนี้มาได้นะครับ ดึงได้เป็นไอ้เชือกสั้นเชือกยาวลักทำหน้าที่ทำงานร่องลักทีนี้เราไม่ต้องไปจับมันนะครับนก เราไม่ต้องไปจับมันนะครับ เราปักปูไปเลยไปรับมันขึ้นมาเลย ก้าวไปปุ๊บขึ้นมานะครับ ขึ้นมาเลยตอดลัก ปั๊บ ลักตะมาน ที่นี่ ไปที่ข้างกรงนะครับเตเสียบลักรออยู่แล้ว เตเสียบลักรอ ทีนี้โลกต้วงไงนะครับโลกต้วงนี่นะครับโลกต้วงไล่คนว่าใส่โลกต้วงจวงตรงไหน ใส่ตีปลายเชือกตรงนี้นะครับระหว่างลักกับโลกมุนครับโลกต้วงนี่เวลานกเดินเข้าไปจะตามเชือกไปนะครับ เวลานกมาอยู่ริมนี้โลกต้วงนี้จะมีหน้าที่ดึงเชือกออกมาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเชือกไม่มีติดที่จะไปพันกันอยู่ในกรงนกนะครับเชือกไม่มีติดนี่คือประโยชน์รังนอนประโยชน์โลกมุนประโยชน์เชือกหน้าเชือกลังประโยชน์ก้องโลกต้วงประโยชน์ก้องลักนกนะครับ ก็มีวิธีการใช้งานอยู่วันนี้นะครับแต่อันนี้คือผมเสริมเคล็ดลับว่าชายโลกมุนร่องจวงนะครับพาไปใช้กันลองเล่นะครับรับรองดีแน่นะครับวัดระยะห่างแล้วว่านกสามารถเดี๋ยวนี้ล็อกไว้เลยนะครับล็อกโลกต้วงไว้กับบัวลักแล้วก็เชือก ทำหน้าที่มุนนกเดินนกร้านนกวิ่งนกเวียนลักคู่ สุดยอดนะครับทำแล้วลองแล้วได้พูดแล้วนำมาแชร์ประสบการณ์นำมาแบ่งปันความรู้กันนะครับในวงการ หลายคนผมแนะนำให้ไปใช้แล้วได้ผลนะครับอันนี้ก็เรียกว่าภูมิปัญญานะครับที่คิดขึ้นหมายเข้ากับ สถานการณ์นะครับ ประโยชน์ใจอ่านก็อยู่ประมาณนี้นะครับฝากไอ้หนองไม้นะครับไปนำไปใช้ไปเปลี่ยนไปเชือกอะไรก็ใช้วิธีการลักษณะนี้นะครับอันนี้คือว่าแชร์ประสบการณ์แบ่งปันความรู้นะครับสำหรับวันนี้นะครับสาระอีกหนึ่งสาระสำหรับหนองไม้รับมือไม้ ที่ปึ้งรำปัดก่อเกยก่อเกยก่อควายเอานะครับยังไม่ขึ้น อนุบาลยังไม่ขึ้นป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 จนถึงปริญญานกเก้านะครับ จ่ายขั้นตอนต่อไปนี้ดังนี้นะครับสำหรับ พ่อแม่พี่น้องที่จะสั่งจ้าลูกนกไส้มาเลยนะครับ ติดต่อกันไปได้นะครับเฟซข้างหลังนี้นะครับเบอร์โทรข้างหลังนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับขอบคุณครับ แถมอีกนิดนะครับสำหรับเรื่องของลูกมุนนะครับเดี๋ยวจะให้ปากพื้นดินแล้วลูกมุนมาใช้กับขิงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ลูกมุนปั๊บก้าวนะครับ ทีนี้เมื่อลูกมุนอยู่นี้นะครับเชือก หัวเชือกลังนะครับเราดึงไปมุนเราดึงไปพันกับกิ่งเลยนะครับดึงไปกับกิ่งแล้วครับถ้ามาโชว์โดยเราไม่ต้องวัดระยะเลยนะครับ พอเราโชว์ก็มันจะ ระยะจะอยู่แถวนี้เลยนะครับลูกมุนจะมาล็อก ตรงนี้ทำหน้าที่เล่นตัวนะครับนกบินไปมา ถึงกับปลายเชือกก็ไปเก็บไว้นะครับย้ายนกปลายนะครับ นี่ปั้มปั้มปั้มโชว์มันเลยโชว์โชว์โชว์นี่นะครับปลายเชือกนี่เราจะเก็บไว้นะครับเขาจะจอมลีลานะครับ นี่แหละเจ้าโอเคนะครับหลวงมุนจะนำหน้าที่ตามานไม่มีลานะครับไม่ว่าจะเป็นกิ่งหรือจะดินก็นะครับประโยชน์ใจอ่านและการทำหน้าที่ของ โลกมุนซ่องตอนหรือว่าโลกมุนร่องจวงหรือว่าโลกมุนร่องลูกของ SK ความนะครับ บริการความรู้วันนี้ ครับแท้มิตรหนึ่งขอบคุณมากครับ
เล่นนกเขาสุขกายสบายใจสร้างอาชีพเสริมรายได้กฎหมายให้เสรี มรดกไทยคู่สังคมนานปีสมัยปู่ทวดเรามีนกเขาดีคู่บ้านคู่เมือง